วันที่ สิบแปด ดังนี้แหละเราจึงรู้จักความรัก โดยที่พระองค์ได้ทรงยอมสละพระชนของพระองค์เพื่อเราทั้งหลาย และเราทั้งหลายก็ควรจะสละชีวิตของเราเพื่อพี่น้อง หนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสิบหก
ให้เราร่วมใจอธิษฐาน หัวข้อแรก อธิษฐานให้เรารักผู้อื่นด้วยการกระทำ ข้าแต่พระบิดาขอทรงสอนข้าพระองค์ให้มีความรักที่แสดงออกเป็นการกระทำ ในสิ่งที่ดีงามบริสุทธิ์ใจ ขอเพิ่มพูนความรักของพระองค์ในข้าพระองค์ที่จะรักผู้อื่นได้มากขึ้น ขอประทานกำลังเพื่อสามารถจะให้อภัยต่อผู้ที่ทำผิดกับข้าพระองค์ และสามารถเสียสละเพื่อพี่น้อง ให้สำแดงความรักแก่ผู้อื่น นำมาซึ่งความชื่นชมยินดีและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในพระนามพระเยซู อาเมน หัวข้อที่สอง อธิษฐานเผื่อลูกหลานในคริสตจักร สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา ขอทรงโปรดปรานลูกหลานของข้าพระองค์และลูกหลานของพี่น้องในคริสตจักร ขอให้เขาติดตามพระเยซูอย่างแท้จริง มีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าทุกวัน ขอปกป้องให้พ้นจากสิ่งชั่วร้าย สิ่งที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งนำไปสู่ความผิดบาป ขอทรงนำลูกหลานที่ห่างหายไปจากคริสตจักร ได้กลับมานมัสการพระเจ้า และร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้อง ขอทรงนำในการติดตามพี่น้องเหล่านั้น ให้ได้พบพระคุณความรักของพระเจ้า ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ